ต้นหอมมิกุเนี่ย
เออผมก็ว่ามันเลียนแบบมิกุว่ะ เพลงเหมือนมิกุ
เพราะมิกุแรงเพราะมิกุอย่าลืมนะคุณนกมันมานานแล้วนะมันดังนานแล้วนะ
ดังมา
เออทำไม Fortnite ไม่ไม่คว้ามาสักทีแสดงว่าลิขสิทธิ์แรงหรือไม่ญี่ปุ่นหวง
ดราก้อนบอลมันจะเพิ่งมา
เอาไง quest ออกล่าเปล่า
เอา หากอง เอาแบบที่พี่ใหญ่เราพูดประจำหาปืนก่อน จับ
เมื่อไหร่มิยาบงมิยาบิเข้าบ้าง
ฮะโอ้ยเป็นเป็นบ้าไปแล้วสักอ่าแล้วเต็มตัวหมดเลยอ้าม ไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อะไรนะพี่
โอ้ยไปดูตอนนี้น่าเกลียด
มึงต้องไปดูงานเดบิวต์เว้ย
เออ เขาเลิกเล่น
อันนั้นกูยอมรับ
เขาเลิกเล่นแล้วไง
ชูชังตลอด ก็เป็นอีกคนที่เรานับนับถือว่าเป็นอาจารย์ของเรา
อืม แต่เขาเลิกเล่นไปแล้วเขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วตอนเนี้ยดูไม่ได้แล้ว
โอ้ก็มาคุมเล้าเหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ย
อืม
เอาลินนะก็ได้ครับซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาหน่อย
แต่ไม่ชอบมันสักอะไรเลอะเทอะจริงๆ
ใช่
สักที่สวยด้วย
เริ่มตั้งแต่เริ่มสักเนี่ยก็ ไม่ไม่ดีไม่ดูไม่ดีแล้ว อะไรอะพูดอะไรเนี่ยโอ้
อืม
เดี๋ยวพี่เอได้ยินนี่พี่เอบ่นนะเนี่ยพูดเรื่องลามกเนี่ย
โอ้ของชอบเลยคนนั้นอ่ะ
<laughs> สงสัยมีเก็บทุกทุกทุกตอนแล้วเนี่ยยี่บิ
ออกมา
ปลูกต้นไม้ยังอ่ะเพื่อนเรา
พูดถึงเอไหน
นะพี่เอเรานี่แหละ <laughs> สงสัยมีเก็บเป็นคอลเลกชันเลยนะ อ้ามพา
แต่ก่อนเก็บนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าละ
พาเพื่อนอะไร พาเพื่อนปลูกต้นไม้ยัง
เออ
ถูกแล้ว
โอเค
เออตา
เฮ้ยไอ้ปืนพลุไม่มีก็ ก็เก็บแมลงไปปาได้นะมันก็เป็นไฟเหมือนกัน
แมลงอ่ะ
อ่า damage แรงเหมือนกัน
เดินให้ตรงก่อนตอนนี้ก็ยังหันทิศไม่ถูกเลยพี่
เอ้ยบูลลี่เพื่อนเหรอ
กล้วย เกาะไม่เต็มใช่ไหม
ฟังเสียง
กัน เดี๋ยวเรายกรถกันใหญ่เลยว่ะ
ตามเลย
แล้วบันไดหายไปไหนเนี่ยโอ้ตน
ก็มีใครเราแหละ เพราะเราสลิงกัน สอง
หืม
เฮ้ยมันปืนลายไฟของโค้ดไรเดอร์นี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่โค้ชไรเดอร์เขาจะมีเอ่อ
ใช่
อีกแบบนึง
เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ลายปืนเสื้อ
เอ่อเขาจะมีเขม่าด้วยของผมมีเขม่า
อ๋อแต่เป็นลูกไฟเนี่ย
แต่มันลายเดียวกันเลยนะพี่ผมเคยสังเกตแล้วมันเป็นลายเดียวกันเลย
เออ ก็ว่าอยู่
แสดงว่าโดนโดนล่อซื้อไอ้เหี้ย
ตอนแรกว่า ตอนแรกว่าจะเอาแล้วแต่ว่าเอาไอ้โดมิโนมาแล้วไง
มันอยู่ไหนวะพี่หาไม่เจออะ
เดี๋ยวเอาสลิงก่อน เราหน่วยลาดตระเวนอ่ะหน่วยลาดตระเวนเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ่ะใคร เสียงใครปลาอะไรอยู่อะ
เฮ้ยโดนยิงพี่ผมโดนยิง ได้เท้าได้เท้าท่านได้เท้า เอายกให้ <laughs>
โน่นนู่นนู่นตัวเอสตัวเอส ตัวเอสในเมือง
อ่ามาเลยมาเลยมา
เมื่อกี้ว่าจะล่อนลงกระโดงเรือนั่นนั่นนั่นไอ้ไอ้กล้วยอยู่นู่นนู่น
ผมนะผม
เข้าไปดูแล้วอยู่ อยู่ในเรืออยู่ในเรือ
เพื่อ
เฮ้ยไปไหนหมดวะ
อยู่ในเรือไปไปหาคุณนกก่อนเร็ว
อยู่ในเรืออยู่โอ้โหไม่มีใครตามเลย แอบอยู่ในเรือเนี่ย
ไอ้วะ
นู่นน่ะอยู่
เดี๋ยวเราจะไล่ไล่กล้วย
เกิดพี่ ไฟนี่โฮไฟนี่โฮไฟนี่โฮ
ร่วงกล้วยกล้วยร่วง กล้วยแช่แข็ง
เรียบร้อย
ไอสัตว์คลิปนั้นยี่สิบตัวกูได้สามตัวเอง ไอคลิปที่อ้ำ แต่ตองฉายเดียวอะ
อ่าธรรมดา
เปิดซะด้วย
แม่งกูว่าจำตัวละครมันไม่ได้หาไม่เจอหาทั้ง
เฮ้ยตัวอะไรวะ
คืนหาทั้งคืนเลยแต่ตัวนี้เคยมาแล้ว ทีตาตองบอกตรงขาไม่สวย
อืม แป๊บนึงนะ
ได้ลูกซองแล้ว
ดูละ นี่แหละกูได้ quest แน่
ระเบิดระเบิดระเบิด
ลูกแก้วลูกแก้ว
ไม่ที่เก็บแล้วจ้าใครเก็บหน่อยดิ
ผมเก็บเองผมเก็บเอง
กดเราตี้ยังเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
อยู่ไหนอ่ะอยู่อยู่นู่น
ให้ปลาบอลได้ บอลดิ้นใส่กูวะ
ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
ไกลไกลไกลวัดเข้าวงการมารวมมารวม
มามามาเนี่ย ไปพี่ด้วย อ่า
รอเพื่อนเราด้วยนะอยู่นู่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมโลเพเป็นพี่ใหญ่เราให้อ้าวทุกคนรวม
โอ้
เฮ้ยบูลลี่อ่ะบูลลี่พี่เออ่ะเฮีย
ไป เฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นนะเว้ย เขาเอาทุกรอบเลยอะไม่มีรอบไหนทำถูกรอบเนี่ย ปาทุกรอบ
โอ้หนักเลยอ่ะ
โลเพ
ขนาดฉุกเฉินนะ
โลเพโลเพ
ขนาดฉุกเฉินนะเอาเร็วมารวมกัน
โอ้ขนาดวงวงบีบตูดแล้วอ่ะ
เออเร็วรวมกันเร็ว
ยังปาใส่พื้นไอ้เหี้ย
ปลาใส่พื้นใช่ไหม แต่เห็นพี่เอถือลูกแก้วนะไม่คาดหวังเลยอะ
ไอ้คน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 
ตรงไหนตรงไหน โอเค
มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
เห็นแล้วไงรู้จักมิสเจนป่ะ เห็นตัวเดียวว่ะ
เฮ้ยเจอปลาแล้วว่ะ เฮ้กูได้ปลาแล้ว
เฮ้ยมีชิวถังใหญ่ใครมีที่เหลือเก็บเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างแหละ
มาร์คจ้ะ
เอ้ย
อ่ะว่ายน้ำอยู่นะ
เดี๋ยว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 
ว่ายน้ำอยู่
มาสิ
โอ้ยนู่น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 
มาร์กแล้ว มาร์กเซ็กกระเบิกแล้ว จะตายแล้ว
เข้าเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้ว เรียบร้อยไอ้เหี้ยบอตี้นี่ว่ะ
ตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตาย
อ๋อยังยังอีกตัวยังไม่ตายกระสุนหมดว่ะยิงเหอะเอาตามระบายเลย กระสุนหมดกระสุนหมดตายยัง
ตาย กด bounty พี่กด bounty
ไอ้ที่อาร์มบอกว่ามีอีกตัวตายนะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวหากระสุนก่อนไอ้ที่กระสุนหมด
เนี่ยเกลือนเลยเนี่ย
ว่าพยายามจะหัดใช้ เอ็ม จี ไงจะจะได้ไม่แย่งกระสุนกัน
โอ้โหพ่อคุณพ่อคุณหนุนหนัง พระเอกก็ด้วย
อ้ำอ้ำมันก็หัดใช้แล้วนะมันบอกเจ๋งดีว่า
ปืนใครวะเอ้ย
เดี๋ยวกูว่ายน้ำดีกว่าไม่ไหวว่ะ มีเด้งได้เนี่ย อ้ามมาดิ หลังท้ายเพื่อนเลยเราอะ แต่สองใจเย็นใจเย็น
อืม
ใครมีที่เก็บของเหลือเก็บ โอ้ยอยู่ตรงนู้น ขับขับรถไปดีกว่า
อืม
เอ๊ะดาวคดอฟสีฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมีคนล่อนลงว่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มีคนปาเสียงคนปาระเบิดอ่ะ
เข้าวงก่อนครับเข้าวงก่อนทุกคน
อ้าวไปไหนวะ
เพื่อน
ไปด้วยไปด้วย โอ้ยรถไม่เต็มไป
พอแล้ว ของใครมี quest ไอ้ปลานั่นน่ะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
สายมือมีคนพี่บวกก่อนไหม
ไหนวะ
วอล์กสิ
ไม่เอาดีกว่าพี่ไม่เอาไม่บวกเอาวงวงไกลออกนอกวงทำไม
เอ้า
ไปแล้วนะ
นู่นนู่นข้างหน้านั่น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  น่าจะไม่มีแล้วล่ะ
ไม่เอาพี่ไม่เอา ไม่หิวไม่หิว
บาลตี้อยู่ขวามือ
แล้วต้องเข้าวง
กินข้าวแล้ว
อะไรวะลง จะลง
ไปเก็บถัง
อ๋อ
เฮ้ยระเบิด
สะพายสะพายสะพาย
ชนได้ปะ
ไม่ได้ชนไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยเลื่อยเยอะเลื่อยยนต์เพียบเลย
เฟซกูทั้งนั้นเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงสอนคนเก็บของก่อน
ได้ได้ ไปดูเมื่อกี้มีเสียงปืนอยู่ขวามือระวัง เฮ้ยเราก็อยู่ในวงนี่หว่า
เฮ้ยขับไปตรงหมาหน่อยขับไปตรงหมาหน่อย
หมาไหนวะ ระวังเสียที่โล่งไม่มีที่มีที่เก็บแล้ว
นู่นอ่ะ เดี๋ยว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 
มีปืนสองกระบอกสลิงสเปรย์แล้วก็ระเบิด
ไอ้เหี้ยมืดชิบ
ขวามือยิงอยู่นะ ตัวเอสอะ
ที่คนข้างหลัง ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนวะ
อีนี่ข้างหน้านี่ข้างหน้า เอาตัวสีชมพูก่อนพี่ตัวสีชมพูจะตาย
ล่วงล่วง
ตายตายตาย เห็นตายสองตัว
ช้อปปิ้งก่อน
เฮ้ยอยู่แค่นี้เอง โอ้เก็บระเบิดขวดก่อน
เดี๋ยวนะเฟสเหลืออะไรวะ
มีสเปรย์พี่พ่นให้ผมหน่อยได้ปะหรือรวมรวมก็ได้ยืนรวมก็ได้เดี๋ยวผมโยนถัง
อ่า มีมีโอเคอยู่
ใครสไปเดอร์สองคนผมว่าสไปเดอร์สองคนโอเคพอแล้ว
เก็บแมลงก่อน
ผมมีระเบิดสี่ลูก
อืมมีระเบิดเพลิงสี่ลูก
ผมมีจังจังบอมอ่ะ เอาให้แม่งโดนไดโนเสาร์ทิ่มแม่ง
อ่าหกสิบหกสิบ
โอ้
ไอ้เจ็ดสิบห้าไว้ไม่ใช่หก แถวนู้น โอ้แม่นยังวะ
เอาวงก่อนก็ได้พี่
ไป
สี่วิเอง เล่นหน้าปั๊ม
โอ้ยตรงนั้นอีกแล้วเหรอ
<laughs>
อีกสามทีมกับอีกหนึ่งตัว
แคมป์ เอ้ยแคมป์ไม่ได้ว่ะเหี้ยแม่งเดิน
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหน
อยู่ในเมืองมาร์คแดง นะพี่ เอ้ยวิธีตัวนี้จ้างได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มันขายปืนอย่างเดียวตัวนั้น โอ้ในนั้นแม่งอย่างกับ
โอ้ไอสัตว์ไม่
พึ่งไงหลบก่อนเดี๋ยวอย่าไปเลย นู่นตรงนู้นเดินอยู่นู้นน่ะน่ะเห็นชัดเลยน่ะ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วละ
เกาะหมดแล้วมั้งน่ะ สองระวังนะ
ไปแล้วพี่พี่ต๋อง
มีใครไปนะน่ะมีเราไปคนเดียวนะ
พี่ต๋องถอยมา
โอ้โหไอ้เหี้ย
พี่ผมช่วยผมช่วย อ่าน้าบอกพี่ต๋องอย่าห้าว
อ่า ได้ยินเสียงหัวเราะเลยอ่ะฮี
ไข่เพียงวะ
<laughs> เขาแหละ
ข้างหลังผมบอกต๋องอย่าห้าว
อ่า รถล่วงมาจากฟ้าเมื่อกี้เราลงหัวเข้าบ้านพอดี วอนกัน
<laughs> อยากลองมานานแล้ว
จะได้ปืนพูนะเหี้ยแม่ง แม่งหมด
ของผมมาครับ mark แดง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 ยิง เอ พี ซี อยู่
ไม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ด้านด้านหลังอีกตัวหนึ่งด้านหลังอีกตัวหนึ่งตรงตรงแท่นหิน ล้มล้มล้ม
ตึกคุณบางมองไม่เห็นอยู่ตรงตัวตรงตรงตัว กระสุนหมดว่ะอีเอ้ยอยู่ตรงหินตรงหิน
เฮ้ยด้านหลังมา
หลังไหน
โอ้จากนู่น
ไปได้แล้วล่ะ ลงไปลงไป
จะตายนะน่ะตัวนั้นน่ะ
กระสุนหมดมีคน จะตายอยู่คานอยู่ตรงหลังหินตัวหนึ่ง
ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง
แตก
หมดหมดตีหลังหมดตีหลังหมด ตรงไหนอีกวะไอ้นี่
กระสุนหมดเว้ย
อยู่ไหนวะ
หน้าเพื่อนหน้าเพื่อนหน้าเพื่อนไปไปชุบเพื่อนหน่อยเดี๋ยวผมเอาเอง
อ้าว
ชนะ
เรียบร้อย
ชนะเฉยเลยกูไม่ทำเหี้ยเลย
<laughs>
เอาวะได้สองตัวยังดีวะเฮีย <laughs> ตะตองได้สองอ้ามได้เก้าเพื่อนเพื่อนอ้ามได้ตัวหนึ่ง จัดไป คอนเทนต์ใหม่